สวัสดีค่ะ ดิฉันนาง Kedsara Thirakhot นักศึกษา มหาวิทยาลัยการจัดการและเทคโนโลยีอีสเทิร์น คณะศึกษาศาสตร์ สาขาการศึกษาปฐมวัย ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนเทศบาลขามใหญ่บ้านหนองไผ่ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 14 ถนนชยางกูล ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี มีเนื้อที่ 17 ไร่ มีอาคารเรียน 4 หลัง บริหารงานโดยนางนาติยาทองพุ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาเชี่ยวชาญ โรงเรียนเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 366 คน มีจำนวนครู และบุคลากรทั้งสิ้น 31 คน ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นอนุบาลปีที่ 3 นักเรียนจำนวน 67 คน ดิฉันได้ฝึกปฏิบัติวิชาชีพระหว่างเรียนประจำชั้นอนุบาลปีที่ 3 ซึ่งมีนักเรียนจำนวน 30 คน ครูพี่เลี้ยงชื่อนางสาวกุสุมาเวชกามา ตำแหน่งครูชำนาญการ ได้เรียนรู้บทบาทหน้าที่ของครู รับเด็กจากผู้ปกครองในตอนเช้า ดูแลความสะอาดเรียบร้อยภายในห้องเรียน เตรียมการสอนตรวจการบ้านนักเรียน ตรวจสุขภาพเด็กเป็นรายบุคคล จัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามแผนการจัดประสบการณ์ ดูแลความปลอดภัยต่างๆ ดูแลให้เด็กดื่มนมดื่มน้ำรับประทานอาหารและนอนหลับพักผ่อน ในระหว่างที่เด็กนอนครูจะทำการเตรียมการบ้าน บันทึกการประเมินต่างๆ และส่งเด็กกลับในตอนเย็น คุณลักษณะของครูที่แสดงออก มีบุคลิกภาพที่ดี ยิ้มแย้มแจ่มใส ดูแลเด็กด้วยความรักความเมตตา มีความรู้ความสามารถ เป็นแบบอย่างที่ดี บริบทในชั้นเรียน ครูพี่เลี้ยงสามารถควบคุมชั้นเรียนได้อย่างเหมาะสม ใช้เทคนิคต่างๆ และทำข้อตกลงร่วมกันกับเด็ก สร้างบรรยากาศที่ดีในห้องเรียน ครูพี่เลี้ยงออกแบบการเรียนการสอน โดยการศึกษาจากหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 วิเคราะห์ความต้องการของผู้เรียน จากนั้นจึงออกแบบกิจกรรม เพื่อพัฒนาทักษะของผู้เรียนกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็น เช่นโครงการลูกเสือน้อย ได้จัดกิจกรรมโดยแบ่งเป็นฐานต่างๆ ให้เด็กได้เรียนรู้ด้วยตนเอง ทำให้เด็กเกิดความสนุกสนาน มีความมั่นใจในตนเอง มีภาวะความเป็นผู้นำ สำหรับการฝึกปฏิบัติวิชาชีพที่นี่ ทำให้ดิฉันได้รับความรู้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการจัดการในชั้นเรียน เทคนิคการสอน การสื่อสารกับเด็ก ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่มีค่าในการเป็นครูในอนาคต สุดท้ายนี้ ขอขอบคุณ โรงเรียนเทศบาลขามใหญ่บ้านหนองไผ่ ที่ให้โอกาสดิฉันได้มาเรียนรู้และเติบโต ขอขอบคุณครูพี่เลี้ยง และเด็กๆทุกคนสำหรับประสบการณ์ที่ดี แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ